ถึงแล้วครับคืนนี้ผมพักที่ รีวายรักไทยฮะโอ้ที่พักเก่าแก่มาก แต่เขามีการ modify ทำอะไรไปเยอะนะฮะ ก็พักที่นี่ครับ มาเช็คอินเรียบร้อยครับรอเช็คอินได้ตอนบ่ายสอง ก็นี่ครับณวันนี้ครับ เดี๋ยวแนะนำรู้จักนำทัพผมมานี่หล่อๆอยู่ตรงนี้ เดินเล่นนิดนึงครับ
สั้นมากเลยครับ
โอ้แต่นี่เขาพยายามจัดแต่ละที่นี่ดู สวยดีครับเป็นแบบจีนๆหมดเลยฮะ หมาล่า ไม่รีบไปไหน
นู่นกันยังเห็นอยู่เลยครับ
นี่ครับ นี่ครับรีวายรักไทยอันนี้ชาสาก็จะเป็นที่พักบนเนินแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ คือถ้าพูดตามจริงๆแล้วก็คือ บ้านรักไทยเนี่ยก็เป็น หมู่บ้านคนจีนฮะของ กองกำลังของ ก๊กมินตั๋งเดิมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทาง เจียงไคเชก เขาไปอยู่ที่ทาง ไต้หวันแล้วก็มีกองกำลังเขาอยู่ที่นี่นะ ก็ต่อมาก็เป็นพัฒนาเป็นโรงเรียนอะไรไปเนี่ยแก้มาแล้วครับ แค่น่าจะบวมนิดนึงครับเพราะว่าตัวคุ้นกัด แล้วทำให้แพ้ไปโรงพยาบาลชุมชนมา
จักรยานไฟฟ้านี่
ใช่ขับได้นะ
เป็นไงบ้างลูก
แค่ขับมาเป็นอ่ะ
ขับระวังนะลูก
เฮ้ยพ่อดูนี่
ระวังระวังระวัง
พ่อดู อันนี้แบบไม่ต้องปั่น
ต้องปั่นด้วยเหรอแก้มไม่ต้องปั่นด้วยแก้มลงตก เป็น
มันมีแบบปั่นกับแบบไม่ปั่น
หรือเปล่า เหรอเอาแก้มระวังนะไม่ค่อยเคยลูก
ขออนุญาตซ้อนครับ
ไม่ปิดมันกลับไปแล้วอ่ะงั้นถือหน่อยถือไปหนึ่งเหรอ
คือพยาซ้อนอ่ะ
ได้ได้
เป็น
เนี่ยอันนี้แค่ปิดก็ไปแล้วอ่ะ
แต่ระวังพี่กันมั่นใจเหรอ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย พอเลย
ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เด็กๆก็ไปปั่นจักรยานแล้วแต่ผมจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว2 คัน 3 คันตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าชาบูอยู่นะ ก็สั่งแล้วครับ โหแล้วก็กินริมน้ำแบบนี้บรรยากาศดีมากมากเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าชาบู ชูบ อันนี้ซอสอะไรครับเนี่ย
มะเขือเทศสด
เผือกเทศสดๆนี่ ปึ๊บให้ ครับผม นี่ก็ ตักน้ำลงไป เดี๋ยวมาล่าชาบู ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้60 บาท
60 บาทเองครับสดน้ำร้อนๆ เดี๋ยววางนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนั่งทานไปครับ ขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวหมาล่าชาบูต้องปรุงเพิ่มไหมปกติ ครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมาล่าชาบู มื้อนี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวหมาล่าชาบูเขาบอกว่า พริกมันจะเผ็ดหน่อยครับ ไม่ได้ไปปั่นจักรยานกับเด็กๆ ชามละ60ใช่ไหมคิวถามเขาแล้วไม่แพงไม่แพง อยู่เมืองจีนเลยครับ โอเคของก็ไม่แพงนะโอเคนะก๋วยเตี๋ยวชามละ60นี่โอเคเลย ไม่ใช่150กินที่ เส้นก็เป็นเส้นแบบนี้ ถ้าเป็นกินที่ บางที่บางประเทศก็100ฮะ อยู่บ้านรักไทยก็ไม่ไกลจากจริงๆแล้วห่างจาก ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนไม่เกิน2 ชั่วโมงครับชั่วโมงกว่าๆจำไม่ผิดนะ คืนนี้ผมไปพักที่ปากอุ่งซะก่อน หลังจากนั้นก็เลย มาที่นี่ต่อ ก๋วยเตี๋ยวสไตล์จีนครับ พอให้ โอ้มันสาดไปหน่อยชิมน้ำครับเป็นไงบ้าง โห อร่อยโคตรอร่อยจริงครับอร่อยจริงใช้ได้อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยสุดยอดเลยครับผมนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมาล่าชาบูบ้านรักไทยนะครับผม นี่นะ เป็นไงบ้าง อร่อย อร่อย ซดน้ำซะหน่อย ใครเรียกเรา เหรอครับ ปิ้งพริกเขาพริกนี่เผ็ดเหรอครับเนี่ย พริกคั่วเผ็ดเหรอครับ นิดนึงใส่ไปนิดนึงครับ เพิ่มพริกไปหน่อยครับเพื่อความแซ่บสะใจ อืม อร่อยจริง อร่อยจริงครับสุดยอด อร่อยมากเยี่ยม เสียงอะไรเนี่ย ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่ ใครมาที่บ้านรักไทยนิยมให้กินนะ เขาโปรโมทอยู่นะ เตรียมมาล่าชาบูอร่อยจริง ทำไมต้องไฟ เพิ่มน้ำหน่อย อร่อยครับ ครับ กว้างนิดนึง นี่ สุดยอดครับผมครับ อร่อย เสิร์ฟมากระชามนี้ครับ ไม่ค่อยยอมกินน้ำเย็นมั้ง กินชาหลังอาหาร โอ้ย คนยิงปลาด้วยครับ ถือปืนยิงปลาอยู่นู่น ว้าว ยอดครับ อืม โอเคครับ สุดยอด แนะนำครับ มาที่บ้านรักไทย ก๋วยเตี๋ยวหมาล่าชาบูอร่อย จะขึ้นทางลงก่อนนะ
ไม่ลงอันนี้เขาก็เวลาคนเดินลงมาที่คาเฟ่นะเขาก็จะเดินตรงนี้ถ่ายรูปกัน อย่าบอกว่า
นี่ค่ะเดี๋ยวห้องข้างกันเหรอ
502
อ๋อมันมีคนห้องข้างๆข้างกันเป็นห้องเห่าเหรอ
โอแมนลูก
อ๋อ
ห้องเดียวนั่นแหละ
สวยอ่ะ
เออ
ยังไง
มันดีเกินไปแล้วนะ
โอ้ อย่างนี้สิก็จะได้ มาเจอกันต่อไป
ดีสิจ้ะ
เปิดไฟลูกเปิดไฟ
สำรวจ
มันจะถ่ายแม่นะโอ้ย
โอ้ my god
เปิดไฟที่ลูกนี่ห้องอะไร
ห้องน้ำ
นะฮะ
เปิดเก็บเปิดห้องสิห้อง
ห้องอาบน้ำแล้วห้องน้ำมันไม่ห้องอาบน้ำ
ห้องสองห้องน้ำเหรอ
อุ้ย
อันนั้นห้องอาบน้ำครับอันนั้นห้องน้ำ แม่นี่แล้วดูสิพี่เก็บ
แช่เลยแช่เลย เปิดเลยไม่ได้อาบน้ำมาวันหนึ่งเต็มๆแก้มแม่ก็ไม่อ้วนแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแม่นี่เปิ้ลนำ
บอกอ้วนขึ้นนะ
โอ้
อืม